เรื่องของระบบ stat นะครับ อันนี้ไม่พูดถึงไม่ได้เนาะสำคัญมากนะครับ ระบบ stat เกมนี้มันจะมีอยู่ทั้งหมด 4 ตัวด้วยกันนะครับ ก็มี STR Int Dex แล้วก็ STA เนาะ โดยในการอัพเนี่ยมันก็จะมีเขียนบอกในรายละเอียดนะครับ ว่าแต่ละอย่างเนี่ยช่วยเพิ่มอะไรอะไรแบบนี้นะครับ Int ช่วยเพิ่มค่า ACC STR เพิ่มพลังโจมตีกับพลังโจมตีเวทนะครับ Dex ช่วยเพิ่มค่าหลบหลีกแล้วก็ Excellent Strike นะครับ STA ก็ช่วยเพิ่มเลือด Max HP นะครับ แล้วก็เหมือนว่าน่าจะเป็นกันเวทแล้วก็กันสถานะผิดปกตินะ ในส่วนของข้อมูล ability ตรงนี้นะครับ ที่ผมไปดูมานะ อันนี้ก็จะเป็น special ability เนาะ attribute นะครับ ก็เป็นแบบพวกโบนัสเสริมต่างๆเนาะบวกเลือด 9%ตามไอเทมที่เราใส่นะ บวกพลังโจมตีบวก ACC อะไรเงี้ย แล้วก็ที่เพิ่มเติมมา ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูแบบเจาะลึกกันบ้างดีกว่านะครับ ขั้นแรกเลยก็คือ STR เนี่ยเขาบอกว่าจะช่วยเพิ่มความสามารถในพลังโจมตีทางกายภาพ แล้วก็ป้องกันกายภาพนะเห็นไหมครับ Physical ATK Physical Dex แล้วก็ Physical Skill Damage Magic DMG เห็นไหมคือ Damage เวทนะ ซึ่งในแต่ละคลาสก็เลือกดูครับว่าเราเล่นคลาสไหนนะ เล่นเวทก็ up STR มันจะช่วยเพิ่มโจมตีเวทนะครับ Int นะครับเขาก็บอกว่าเพิ่ม Magic Attack เหมือนกันนะครับ ตรงนี้อาจจะงงนิดนึง คือในค่า stat STR มันบอกว่าเพิ่ม Magic DMG ใช่ไหม ก็น่าจะเป็น Damage เป็นเปอร์เซ็นต์หรือเปล่า ของคลาสนั้นๆนะครับ เป็น point พลังโจมตีเวท แต่ถ้าเป็นแบบ Int แบบเพียวๆ ก็เพิ่มพลังโจมตีโดยตรง แล้วก็ Magic Def นะครับ เห็นไหม แล้วก็ Magic Skill นะครับ แล้วมันบอกว่าถ้าเกิดว่าเราใช้ Physical Damage ของคลาสนะครับ แล้วก็รวมถึงพวกแบบค่าความแม่นยำค่า CC ต่างๆ อะไรพวกนี้ครับ ACC อะไรพวกนี้ Dex ก็เพิ่มค่า ACC ให้กับตัวละคร ค่าหลบหลีก แล้วก็ Attack Speed นะครับ อันนี้เนี่ยมันก็จะเป็นรายละเอียดที่เราสามารถมาอ่านเพิ่มเติมได้นะครับ ก็ตามตัว ก็ตรงลงตามตัวเลยเนาะคือแต่ละค่า status เนี่ยช่วยเพิ่มอะไรบ้างแบบนี้นะครับ ต่อมาครับระบบ skill นะครับ เกมนี้ก็จะใช้สมุดในการเรียน skill นะทุกคนไม่สามารถที่จะอัพตามเลเวลได้คือ skill มันไม่ได้มีล็อกไว้ ตามช่วงที่แบบว่าเราอัพตามเลเวลอะไรอย่างเงี้ยนะแต่ว่าอันนี้มันจะเป็นหลังจากเราทำการเปลี่ยนคลาสมันก็จะมี skill เพิ่มเข้ามาอะไรแบบนี้นะครับ เราก็ซื้อสมุดมาเรียนเนาะ เนี่ย skill นี้มันก็จะมีบอกนะครับว่าสมุด skill เรียนสามารถซื้อได้จากที่ไหนจาก Magic Crystal Shop เห็นไหม เราก็ต้องไปซื้อมานะครับ มันก็จะใช้ตรงนี้แหละในการซื้อ ต่อมาเรื่องของการตีบวกนะครับ การตีบวกเกมนี้นะครับ ก็จะปกติเลยเนาะใช้อัญมณีในการตีบวกนะครับ เกมนี้มีเอฟเฟกต์การเรืองแสงด้วยนะ ใครที่ชอบแบบความว้าวความวิงวังนะครับ เวลาบวกมันก็จะมีแสงออกมาเป็นออร่านะ เนี่ยมันก็จะมีบอกนะครับ อันนี้ก็คือจะเป็นบวก 11 เอฟเฟกต์นะครับ บวก 9 เอฟเฟกต์บวก 7 เอฟเฟกต์นะครับ แบบปกติจะเป็นแบบนี้ แบบปกติบวก 7 บวก 9 นะครับ บวก 11 นะครับ บวก 13 บวก 15 นี่คือแบบว่า โอ้โห แทบจะเกาะแทบจะเป็นสีใสๆเลยนะ สวยนะครับ แต่ส่วนตัวผมไม่ค่อยชอบสีน้ำเงินนะ แต่ว่าต้องใส่นะครับ ชุดนี้มันดี ดีกว่าชุดเดิมที่ใส่เนาะ เรื่องของ boost ค่าพลังป้องกันต่างๆนะครับ boost ตรงนี้คือเราจะต้องหาอัญมณีตัวนี้มา ซึ่งหาได้จากใน dungeon นะครับ ไม่ยากเนาะ การ boost ก็คือจะเป็นการเพิ่มพวก stat attribute เสริมต่างๆเนาะ ATK Max HP อะไรอย่างเงี้ย นะครับ ช่วยบวก Max HP 10,000 ส่วนต่อมาคือการ อัปเกรดข้ามขั้นนะครับ หรือการเพิ่มดาว เพิ่ม rank ของอาวุธนะครับ อย่างที่ผมใส่ตอนนี้จะเป็น tier 4นะอาวุธ มันก็จะมี tier 3 1 1ดาว 2 ดาว 3 ดาว 4 ดาว พอครบดาวเสร็จแล้วมันก็จะสามารถ อัพขั้นได้เป็น เนี่ยครับโล่มังกร ดาบมังกรอะไรเงี้ย การฝัง gem นะครับ gem ตรงนี้ก็เลือกสวมใส่ตามสายอาชีพเลย โจมตีเวทก็ใส่ Magic ATK นะครับ โจมตีปกติ ก็ใส่ ATK ปกตินะ เนี่ยนะครับ เพิ่มป้องกันเพิ่มอะไร คือมันจะ แยกของมันเลยนะ สามารถอัพเลเวล gem ได้ด้วยนะครับ แล้วก็มีพวก stat เสริมต่างๆเนาะอันนี้จะเป็น คล้ายๆเปลี่ยน op นะ เดี๋ยวยกตัวอย่างให้ดู เนี่ยอย่างถ้าเกิดว่ามี op ไหนดีอ่ะ ก็เลือกใส่ได้เลย อย่างอันเดิมมันบวก HP 200 ใช่ไหม เราก็เลือกเป็น Max HP 300 ได้ ค่าพลังก็จะเพิ่มตาม stat นะครับ ระบบปีกนะ ปีกอันนี้คือไม่ได้ใส่สวยๆนะ เราสามารถแบบเพิ่มเลเวลปีก มันก็จะบวก Max HP ATK เพิ่มเห็นไหมครับ ลองอัพให้ดู ปีกเนี่ยอัพเลเวลได้เรื่อยๆนะ ตอนนี้ก็อัพมาที่100กว่าแล้วนะครับ ยิ่งเลเวลสูงมันก็จะยิ่งดีขึ้นเรื่อยๆนะ แล้วก็สามารถ evolution ปีกได้นะครับ อันนี้ก็ให้เล่นตาม quest นะ ให้ทำ quest นะครับ ถ้าไม่ทำ quest มันจะไม่ปลดล็อก ฟังก์ชันนี้นะ ปีกก็จะมีหลายขั้นนะครับ อันนี้เป็นขั้นแรกเนาะ จำได้ว่าเหมือนว่ามันมีตัวอย่างให้ดูนะ แต่ไม่แน่ใจว่ากดเข้าไปทางไหนนะ ที่เหลือก็จะไม่มีอะไรแล้วครับ ก็จะเป็นระบบ Alliance นะ ก็คือเป็นแบบพวกสงครามใช่ไหม เก็บแต้ม monster คือไปตี monster มันจะมีแบบว่าเก็บความรู้ของ monster อะแล้วก็มาอัพเป็น พวกแต้ม skill แต้ม stat อะไรพวกเนี้ย เนี่ยครับ เดี๋ยวเปิดให้ดู อ่ะ อันนี้คือจะเป็นโซน ถ้าเลือกโซนป่าไม้เห็นไหม มันก็จะมี ให้ดูว่า monster ตัวไหนที่เราไปตีแล้ว เราได้ stat ของ monster นั้นมา เราก็มากดตรง submit เนี่ยนะครับ เราก็จะได้ stat ของ monster ตัวนั้น เดี๋ยวมาดูระบบในเกมบ้างดีกว่านะครับ อันนี้คือจะเป็นแค่พื้นฐาน ระบบพื้นฐานตัวละครก็ค่อนข้างเยอะแล้วนะ ขอไปไวนิดนึง อันนี้ก็จะเป็นบอสนะครับ อันนี้ก็จะเป็นบอสนะครับ เป็นเหมือนลงแบบ คืออันนี้หลายคนอาจจะงงนะ อันนี้มันเลเวล10 50 แล้วมางงอีกทีหนึ่งว่าทำไมมันกลับมาลงเลเวล1 อันนี้จะเป็นช่วง P1 เนาะ เป็น ตอนจุติครั้งแรก ก็จะเป็น monster จุตินะ จุติ2เลเวล1บอสตรงนี้คือลงแล้วได้ item นะครับ XP ก็ได้แต่ว่าได้น้อย แต่ส่วนมากจะเป็น item แล้วก็ Demon Tower นี่ก็เป็นเหมือนลงชั้นหอคอย ไม่มีอะไรมาก ไอ้ชั้นหอคอยเนี่ยแนะนำให้ลงยิ่งค่าพลังสูงให้ลงไว้เยอะๆนะครับ เพราะว่าใน1นาทีเห็นไหมมันจะได้ XP 1,000 แต้มใช่ไหม เราก็ลองคูณไปชั่วโมงหนึ่งเราไม่ได้เล่นเงี้ยมันก็จะได้ XP เหมือน AFK อ่ะ XP AFK อะไรแบบเนี้ยนะครับ ก็จะเวลได้สบายขึ้นเนาะ เราไม่ได้เล่นแต่เราก็ยังได้เวลอย่างเงี้ย อันนี้ก็จะเป็นระบบเคลมนะครับ ก็คือตอนที่เราออฟไลน์เนี่ยมันจะมี XP บวกให้นะ เราก็มากดเคลมรับได้เลย นะได้ XP 300,000 Solo Boss ครับ อันนี้ ไม่ยากนะ ลงเหมือนว่าลงไปเอาของเงี้ย มี XP ของรางวัลตามนี้นะครับ รายการของทองอะไรเงี้ย ที่เหลือก็จะเป็น Demon Hunt นะครับ Demon Hunt นี่ขอพูดเพิ่มเติมนิดนึง Demon Hunt เวลาเรากดเข้ามาเนี่ย มันจะมาหน้า World Map ใช่ไหม มันก็จะมีโซนให้เราเลือกนะครับ ถ้าเราเป็นช่วง P2 นะ ก็คือช่วงจุติขั้น 2 ก็คือหลังเลเวล 200 แล้วเอาง่ายๆ เราก็มาลง เขาเรียกว่าในบึงนะอันนี้ อยู่กลางทะเลเลย ในบึงก็จะเป็น monster แบบให้เราเข้ามาตีได้เลยนะครับ โซนนี้เป็นโซนที่ ตั้งแต่คลาส2ขึ้นไปก็ สามารถมาตีได้ นะอันนี้คือในบึง นะจะเป็น monster พวกปลาพวกอะไรอย่างเงี้ย เก็บค่าประสบการณ์เก็บ XP นะตรงนี้ แล้วก็มีระบบ arena นะครับ Demon Plaza นี่ก็คือจะเป็น เวลาเราเข้าไปในปราสาทเนี่ย มันจะมี monster มารุมเรา เราก็ตีเอา XP นะครับ ที่เหลือก็จะเป็นระบบ Apply Battle Role อะไรเนี่ย Team Up นะครับ อันนี้ก็ เหมือนกับว่าจับปาร์ตี้ไปช่วยกันตี คือคล้ายๆเป็น monster ดาวอะครับ ตาม map อะไรเงี้ย หมดแล้วนะ ระบบในเกม จริงๆมันมีเยอะนะครับ มันไม่ได้มีแค่นี้นะ จริงๆมันมีเนี่ย ระบบ fairy ที่ยังไม่ได้ปลดล็อกนะ อันนี้ยังไม่พูดถึงแล้วกัน fairy นี่ก็จะเป็นแบบช่วยเพิ่มค่า stat นะครับ แต่ไม่แน่ใจว่ามันช่วยโจมตีหรือเปล่านะ มันไปเสริมแบบพวก talent skill อะไรพวกนี้นะครับ แล้วก็ ระบบที่เหลือก็จะเป็นระบบ คลาส4เนาะ อันนี้จะเป็นระบบ enchant นะครับ เหมือนแบบว่าใส่ gem นะ ไม่ใช่ gem ดิ เป็นคล้ายเกราะ shield นะ ใส่แล้วมันจะบวกพวก attack skill อะไรอย่างเงี้ย เนี่ย Holy Shield Enchant Guard นะครับ อันนี้เพิ่มความสามารถพลังป้องกัน ซึ่งช่วงคลาสหลังๆมาเนี่ย มันจะมีแบบพวก DY skill เราจะไม่จำเป็นจะต้องอัพเลือดละ เพราะว่าเลือดได้จากตรงนี้เยอะละ เราก็ไปเน้นลง damage เลยนะครับ หมดแล้วไม่มีแล้วระบบ ที่เหลือก็จะเป็นระบบ อันนี้คือเป็นระบบให้ลงตามเวลานะ ตามวัน อย่างเนี่ย Golden Demon Lord ใช่ไหม เวลาเราลงอะ ในโหมดเนี้ยคือมันจะเป็นโหมดคล้ายๆเปิดหัวแดงนะครับ เวลาลงไปก็จะต้องไปแย่งของแย่งอะไรกันก็ ถ้าคนเน้นแบบว่าเอาเก่งๆจริงๆก็ ต้องเติมอะ ถ้าแบบเติมแล้วมันจะสู้เขาได้ไงทุกคน แล้วก็ระบบตลาดกลางมีนะเกมนี้ ขายของไว้แล้วก็แบบของที่เรา drop แล้วเราไม่ได้ใช้อย่างเงี้ยเราก็มาลง list ขายไว้ ข้อเสียของเกมนี้ส่วนตัวผมมองว่า ระบบ quest ไม่ใช่ระบบ quest ดิ เวลาเราเล่นแบบ auto มันไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่นะครับ หลายคนอาจจะไม่ชอบเนาะแบบเดิน auto แต่ว่าพอเราเล่นมาเรื่อยๆเนี่ย มันจะ มีระบบที่เราแบบต้อง manual บ้างอย่างลงสงครามอย่างเงี้ย ลงสงครามลง monster แย่งเปิดหัวแดงอะไรกันเนี้ยนะครับ มันก็ได้ความสนุกตรงนั้นนะ แต่ว่ามันจะเบื่อช่วงตอนที่แบบเก็บ1ถึงเลเวล400อย่างเงี้ยแล้วต้องมาจุติแต่ละรอบแล้ว ในแต่ละวันเนี่ยกิจกรรมมันจำกัดนะครับ ก็ ต้องใช้เวลานิดนึงนะ คงจะไม่มีอะไรแล้วครับ เดี๋ยวเอาไว้มา ดูเรื่องตอนเปลี่ยนคลาสอีกทีนึงนะ แล้วก็เดี๋ยวเซิร์ฟไทยก็ใกล้จะเปิดแล้วนะครับ โอเคครับบ๊ายบาย